นี่ครับเขาจะออกมาดูดูสังเกตความดุร้ายนะครับ บึ้งบึ้งน้ำตาลเนี่ยจะดุร้ายหน่อยนะฮะ แล้วก็มีความเร็วนะครับเขี้ยวใหญ่มากนะครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวแมงมุมนะครับ ก็เป็นแมงมุมทารันทูล่านะครับ หรือที่เมืองไทยเรียกว่าบึ้งนะครับ ก็คือ บึ้งในเมืองไทยเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ชนิดนะครับ ที่คนส่วนใหญ่รู้จักนะครับ ก็จะมีบึ้งดำบึ้งน้ำเงิน บึ้งม้าลาย บึ้งน้ำตาลนะครับ คือไอ้สี่ชนิดที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ จะมีสองชนิดที่รีวิวไปแล้วนะครับ ก็คือบึ้งน้ำเงินกับบึ้งดำนะครับ เพื่อนๆสามารถกลับไปย้อนดูคลิปได้นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ บึ้งน้ำเงินกับบึ้งดำเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาทำให้มันครบสี่ชนิดหลักที่หลายๆคนรู้จักไปเลยนะครับ จริงๆมันมีอีกหลายชนิดนะครับที่ หลายๆคนยังไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าเป็นสายแมงมุมอะไรเงี้ยจะรู้จักก็พวก Electric Blue แม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้มันก็มีเยอะนะครับที่ยังไม่มีชื่อสากลก็มียังไม่มีชื่อก็มีนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ วันนี้โอเค เดี๋ยวเรามา ให้ดูสองตัวนี้โอ้สองกล่อง สองตัวนี้นะครับ เป็น Huahini นะครับ ก็คือ บึ้งน้ำตาลกับ Thai zebra นะครับ บึ้งม้าลายเนาะ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับบึ้งน้ำตาลกับบึ้งม้าลายกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่านะครับ บึ้งน้ำตาลกับบึ้งม้าลายเนี่ย นิสัยค่อนข้างก้าวร้าวนะครับ แล้วก็เป็นบึ้งที่อาศัยอยู่ บนดินนะครับ แล้วก็อยู่ในขุดรูอยู่ใต้ดินนะครับ เวลาจะเจอเนี่ยก็ต้องขุดออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่า
ครับ ตัวแรกเดี๋ยวเรามาดูบึ้งน้ำตาลก่อนนะครับ ตัวนี้จะทำใยเยอะนะครับ นี่นะครับ ชื่อเขาครับ Huahini นะ อันนี้เป็นชื่อสากลนะครับ ใครที่ชอบอ่าพวกทารันทูล่าที่ทำใยเยอะๆนะครับ ก็แนะนำนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะทำใยแบบอลังการอลังการหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังสงบนิ่งอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้รับการรบกวนนะครับ แต่ถ้าเราไปแหย่เขาเนี่ย เขาจะขู่นะครับ แม่ยังนิ่งยังนิ่ง อันนี้เป็นก้านลูกโป่งนะ สีชมพูชมพูเนี่ยผม พยายามไปแตะตรงใยแมงมุมนะครับ เพราะว่าถ้า เขาจะจับสิ่งที่เคลื่อนไหวอะ ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเขาก็จะขู่นะครับ ป้องกันตัวเองเนาะ สำหรับบึ้งน้ำตาลนะครับ จะดุมาก เดี๋ยวเราดูนะครับ นี่นี่ แย่เลยนะครับ ดูเขี้ยวนะครับ เขี้ยวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ประมาณ หกเจ็ด นิ้วนะครับ ประมาณ หก นิ้วอะ ขนาดมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย หก นิ้ว อันนี้ตัวเมียนะ อันนี้เป็นการขู่ศัตรูนะครับ เมื่อมีแบบศัตรูมา ก่อกวนนะครับ สำหรับบึ้งน้ำตาลนะครับ ก็เป็นแมงมุมที่อาศัยอยู่บนดินนะครับ ก็จะขุดโพรงนะครับ อยู่ลงไปใต้ดินนะครับ เวลาจะเจอเนี่ย ถ้าสมมุติไม่มีแมลงหรือว่าอะไรแบบไปกวนตรงหน้าปากรูเขา เขาก็ไม่ค่อยออกมาหรอก นอกจากจะมีแมลงไปก่อกวนเขาอยู่ตรงปากรูเงี้ย เขาก็จะออกมา นี่ครับ เขาจะออกมา ดูดูสังเกตความดุร้ายนะครับ บึ้ง บึ้งน้ำตาลเนี่ยจะดุร้ายหน่อยนะฮะ แล้วก็มีความเร็วนะครับ แต่ไม่มีขนคันนะครับ ผมเคยลองจับแล้ว ไม่มีขนคัน ผมเป็นคนแพ้ขนคันไง สรุปว่าผมไปจับแล้วมันไม่คันเนาะ ตัวนี้ก็จะมีความเร็วดุนะครับ ลักษณะสีนะครับ ก็จะออกสีน้ำตาลนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะ เป็นแบบสีน้ำตาลอมแดงๆนะครับ ของไทยมันก็จะดุแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวเป็นบึ้งม้าลายนะครับ ตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะ คือบึ้งน้ำตาลมันก็มีอะไรไม่เยอะนะครับ นี่ชื่อเขานะครับ Thai zebra บึ้งน้ำตาลนะมันก็จะแบบตัวมันก็จะสีน้ำตาลอมแดงทั้งตัวไง มันไม่มีอะไรให้แบบแตกต่างเยอะนะครับ มาดูตัวนี้ผมชอบมาก บึ้งม้าลาย หัวเข่าเขาสวยมากนะตัวนี้ สวยยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่แค่เห็นนี่ก็รู้แล้วว่าสวยอะ ดูลักษณะสีที่หัวเข่าเขานะครับ เขาจะมีลักษณะสีที่เป็นแบบคล้ายๆแบบขาวสลับดำดูมันจะมีแบบดูเป็นลวดลายหน่อยนะ คล้ายๆม้าลายนะ เลยได้ชื่อว่า Thai zebra นะครับ มันก็จะมีหลายฟอร์มนะ Thai zebra จะมีฟอร์มที่ออกดำๆกับฟอร์มที่ไม่ค่อยดำนะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการศึกษาเพิ่มเติม มันมีอีกหลายฟอร์มนะ แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ก็ผมชอบนะ สีประมาณนี้มันค่อนข้างสวยดี ดูมีมีลวดลายเยอะ บึ้งม้าลายนะครับ ถ้าเจอตามธรรมชาตินะครับ จะดุนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมเลี้ยงมาตั้งแต่แบบไซส์แบบเล็กๆ มันก็จริงๆมันไม่ได้เป็นตัววัดนะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วมันจะไม่ดุนะครับ จริงๆเลี้ยงตั้งแต่เด็กอะมันก็สามารถดุได้ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ดุไง อืม ตามธรรมชาตินะครับ บึ้งม้าลายนะครับ จะขุดโพรงดินนะครับ ลงไปนะครับ เป็นรู คือไอ้สีบึ้งที่ผมรีวิวไป บึ้งดำ บึ้งน้ำเงิน บึ้งม้าลาย บึ้งน้ำตาลเนี่ย จะเป็นประเภทของบึ้งที่ขุดโพรงอาศัยอยู่ใต้ดินทั้งนั้นเลยนะครับ นี้ผมพยายามจะกระตุ้นนะครับ เมื่อกี้นี้จะกระตุ้นให้เขาแบบขู่บ้าง แต่เขาไม่ขู่ไง ตัวนี้มันไม่ดุอะ แต่ก็ไม่ควรจับเล่นนะครับ แต่ตัวนี้ผมเคยจับละ ถ้าไปเจอตามธรรมชาติอะไรเงี้ย อย่าไปจับนะครับ ถ้าจับไม่เป็นนะ แน่นอนอะ ถ้าเจอแบบตัวบึ้งน้ำตาลเมื่อกี้นะ มีแผลแน่นอนอะ แล้วแบบโดนกัดไปทีนึงมันจะแบบชาไปทั้งแขนนะ ถ้าคนแพ้จะเป็นอะไรมากกว่านั้น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ดูลักษณะสีนะครับ สวยมาก นะ สีมันจะมีความเป็นเหมือนม้าลายนะ ผมชอบสีแบบนี้ มันดูมีมิติกว่าพวกบึ้งดำ บึ้งดำก็จะดำไปเลย บึ้งน้ำเงินก็จะน้ำเงินไปเลย บึ้งน้ำตาลก็จะน้ำตาลไปเลย เก็ตปะ มันอารมณ์แบบสีมันเรียบๆไปหน่อย แต่ตัวเนี้ยมันดูแบบ มีอ่าสีที่มันแปลกกว่านะครับ แต่แล้วแต่คนชอบนะ ชอบยังไงก็แล้วแต่นะ ส่วนตัวผมชอบบึ้งม้าลายนะ ค่อนข้างสวยงาม ยิ่งถ้าฟอร์มดำๆนะ สวยมาก นี่พยายามต้อนขึ้นมือนะครับ วิธีการจะจับนะ ก็จะใช้วิธีการต้อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆให้เขาขึ้นมือนะ ตัวนี้มัน นิ่งเกิน มันไม่ดุไม่อะไรเลย พยายามละ จะขึ้นไหมไม่ขึ้น ขึ้นมาลูก ขึ้นมาฮะ ไม่ขึ้นนะครับ โอ้ยโอ้ย เนี่ยนะครับ ถ้าทำแบบเมื่อกี้นะ ผมไม่ได้ตั้งใจหรอก คือถ้าเรา สมมุติเอามาขึ้นไว้บนมือ แล้วมันทำ ทำน้องตกลงไปบนพื้นน่ะ บางทีน้องอาจจะถึงตายได้เลยนะ อ่า ต้องควรระวังนะครับ แต่ดีอันนี้เมื่อกี้ไม่สูงมากนะครับ ไม่ยอมขึ้นมือด้วย แล้วก็ไม่ยอมขู่ด้วย จะเอาไงแน่วะฮะ สองชนิดนี้นะครับ ที่รีวิววันนี้นะครับ จะ ยังไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่ามีความดุร้ายก้าวร้าวนะครับ มีความขี้ตื่นอยู่นะครับ ใครเห็นแบบนี้อย่าไปทำตามนะครับ ผม จับบ่อยแล้วนะครับ ผมเลยสามารถที่จะจับได้นะครับ ก็ สำหรับใครที่ อ่าอยากจะลองเลี้ยงนะครับ ก็ไปลองเลี้ยงพวกโกลเด้นนีอะไรพวกนี้นะครับ ของไทยมันจะดุไปนิดนึงนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะ บึ้งไทยมันมีความโหดร้ายอย่างนี้ โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลทั้งบึ้งม้าลายแล้วก็บึ้งดำก็ จะมีประมาณนี้นะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบึ้งน้ำตาลกับบึ้งม้าลายนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการหาแมงมุมอะไรพวกนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นอีก จริงๆอ่ะผมซื้อทารันทูล่ามาอีกหลายชนิดเหมือนกัน แต่ว่ามันยังเป็นไซส์สลิงอยู่ไซส์เล็กๆ ก็ยังรีวิวไม่ได้นะครับ ก็รอมันโตก่อนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ จริงๆบึ้งไทยมันไม่ได้มีแค่สี่ชนิดนี้นะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปตอนต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหามาให้ทุกท่านได้ดูกันอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย